สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ส่งงานนะครับ คันนี้นะครับเป็น Honda City นะครับ ไฟหรี่ครับ นี่นะครับลูกค้าทำการอัปเกรดนะครับ ชุดวงแหวนนะครับ พร้อม daylight ตาแดงนะครับ ไฟต่ำครับ มาพร้อมชุดอัปเกรดความสว่างนะครับ Bi-Vox 9.1 Black Edition นะครับ มาพร้อมกับหลาดฟ้า 55 วัตต์นะครับ สูงครับ projector ทุกตัวแล้วนะครับทำงานเป็น bi-xenon นะครับ ตัวนี้สูงต่ำในตัวนะครับ ปิดไฟครับ เปิดไฟครับ เมื่อเปิดไฟหน้านะครับ daylight จะตัดการทำงานทันทีนะครับ สูงครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้าตัวลูกค้าหลังติดตั้งเสร็จนะครับ นี่เป็นแสงหน้าตัวนะครับ สูงครับ ไฟสูงสว่างทั้งซอยนะครับลองดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงความสว่างของนอกตัวและตัวนะครับ สว่างไม่ต่างเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟแบบมาตรฐานนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อัปเกรดความสว่างนะครับ ผ่านเลนส์ projector นะครับ สามารถสอบถามมาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับโอเคครับ ขอบคุณครับ